นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานรายการบ้านๆที่หยิบยกเอาเรื่องราวในชุมชนของคนอีสานมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานที่ต่างๆคลิปนี้เป็นเรื่องราวของพระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งท่านผู้ชมแฟนรายการเบิ่งอีสานเพิ่นว่าใบบุญได้นำเสนอเรื่องราวของอำเภอพนมไพรไปแล้วคือบ่เห็นเว้าเห็นเล่าถึงองค์พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองนำแหน่ว่าซั่น ตอนนี้ใบบุญก็เลยสิขออนุญาตหยิบยกเอาประวัติความเป็นมาขององค์พระมหาธาตุคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรมาเล่าถ่ายทอดสู่พี่น้องท่านผู้ชมกันครับ มาครับพี่น้องมาไปฟังเรื่องราวความเป็นมาขององค์พระมหาธาตุนำกันครับ พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทย์ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นวัดที่มีประวัติความเก่าแก่แห่งหนึ่งซึ่งมีปูชนียสถานปูชนียวัตถุตลอดจนโบราณวัตถุอยู่ภายในวัดที่สำคัญเป็นที่เคารพนับถือมาตั้งแต่โบราณกาลนั่นก็คือองค์พระมหาธาตุ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่นับพันปี ตามตำนานเพิ่นเล่าสืบทอดต่อๆกันมาว่า เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแต่ละปีทางวัดกลางอุดมเวทย์และข้าชาวอำเภอพนมไพรเพิ่นก็สิร่วมกันจัดงานเพื่อสมโภชเฉลิมฉลองปีละ สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งก็ได้แก่ในช่วงวันเพ็ญเดือนสามทางวัดและก็ชาวพี่น้องในอำเภอเพิ่นก็สิจัดให้มีงานเทศกาลบุญเดือนสาม แล้วก็ในวันเพ็ญเดือนเจ็ดชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็สิได้ร่วมกันจัดงานบุญบั้งไฟขึ้นเพื่อเป็นการสักการะบูชาต่อองค์พระมหาธาตุได้ถือเป็นประเพณีที่จัดสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนกระทั่งถึงปัจจุบัน จากตำนานคนเฒ่าคนแก่เพิ่นได้เล่าสืบทอดกันมาแล้วก็มีการบันทึกไว้ในหนังสือประวัติพนมไพรแล้วก็ประวัติของพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทย์ที่ท่านครูแก้วทิพยอาจเพิ่นได้เขียนรวบรวมไว้เพิ่นกล่าวถึงความเป็นมาของวัดกลางอุดมเวทย์ไว้ว่า ย้อนหลังไปในสมัยนับพันปีที่ผ่านมาแล้วสมัยนั้นพื้นที่อำเภอพนมไพรในปัจจุบัน เป็นที่อาศัยของชาวชนพื้นเมืองที่เอิ้นเจ้าของว่าคา ชาวคาได้พากันสร้างบ้านตั้งเมืองอาศัยอยู่กันเป็นชุมชนกลุ่มใหญ่แล้วก็ได้เอิ้นหมู่บ้านของเจ้าของว่าบ้านจะแจหรือว่าบ้านแก ในสมัยหนึ่งนั้นได้มีพระภิกษุสองรูปซึ่งมีนามว่า พระคู่มหารัตนชยะ แล้วก็ท่านพระคู่มหาปัสมัน เพิ่นได้ออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรมาจากทางเมืองอินทปัฏฐานครซึ่งอยู่พุ่นละครับทางฝากฝั่งประเทศเขมร เพื่อออกมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เมืองมลุกขนคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นโคตบูรณ์ซึ่งปัจจุบันนี่ก็คือเมืองนครพนมเมื่อทั้งสองท่านสองรูปได้จาริกผ่านมาถึงบ้านจะแจเพิ่นก็ได้ลงหลักปักกฎเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมแล้วก็พักอยู่ยังชายป่าท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นแล้วก็ทราบข่าวจึงพากันมากกราบไหว้ด้วยความเคารพศรัทธา ชาวบ้านชาวเมืองก็จึงได้ขอนิมนต์ ให้เพิ่นอยู่ที่บ้านแก ท่านพระครูมหาปัสมัน เพิ่นได้รับนิมนต์ ส่วนท่านพระครูมหารัตนชยะเพิ่นได้ตัดสินใจเดินธุดงค์ไปเมืองมลุกขนครต่อ เมื่อท่านพระครูมหาปัสมันเพิ่นได้รับนิมนต์ของชาวบ้านแก เพิ่นก็ได้ชักชวนชาวบ้านให้ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างวัดขึ้น เพื่อให้เป็นที่ปฏิบัติกิจทางศาสนา แล้วก็เป็นสถานที่อบรมสั่งสอนชาวบ้าน จากนั้นชาวบ้านชาวเมืองก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างวัดขึ้นแล้วพากันตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดปะสมัน ท่านพระครูมหาปะสมันได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้หลายสิบปีเห็นว่าพระพุทธศาสนามีความมั่นคงถาวรเป็นปึกแผ่นบนแผ่นดินของชาวคาบันแก่แล้วเพิ่นก็จังออกธุดงค์ตามพระครูมหารัตนชัยยะไปยังเมืองมลุขนครต่อ ต่อมาถึงสมัยที่พระครูยอดแก้วหรือว่าพระลูกแก้ว ซึ่งเป็นพระภิกษุชาวเวียงจันทน์ เพิ่นได้พาชาวลาวอพยพข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาสู่ดินแดนของชาวคา เพิ่นได้มาเห็นว่าดินแดนบ้านแกเป็นชุมชนใหญ่น่าอยู่มีความอุดมสมบูรณ์จึงได้พากันตั้งรกรากปักฐานอยู่ปะปนกับชาวคาตั้งแต่ก่อน ต่อมาบ้านแกได้กลายเป็นเมืองแสนล้านช้างและท่านพระครูยอดแก้วก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดปะสะมันมาเป็นวัดโพ เพราะว่าในบริเวณวัดมีต้นโพเป็นจำนวนมาก จากนั้นเพิ่นก็ได้เดินทางไปขอแบ่งชิ้นส่วนของพระอุรังคธาตุมาจากทางภูกำพร้าเพื่อนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดโพ แล้วก็ได้มีการสร้างสถูปเจดีย์เพื่อบรรจุชิ้นส่วนของพระอุรังคธาตุแล้วก็พระพุทธรูปที่ได้อัญเชิญมาจากภูกำพร้า ซึ่งพระเจดีย์ที่สร้างขึ้นนั่นก็คือองค์พระมหาธาตุในปัจจุบันนี่แหละครับ ต่อมาพอถึงยุคสมัยของพระคู่เมาหรือย่าคู่ตุยในช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง สมัยนั้นเมืองแสนล้านช้างได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองมโนไพรแขวงมโนไพร ท่านพระคู่เมาเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดโพให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทางการเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดกลางอุดมเวทย์พอเห็นว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของย่านชุมชนและก็เป็นแหล่งการศึกษาหาความรู้ของประชาชนในยุคนั้นสมัยนั้นนอกจากนี้ท่าน ยาคูเมาเพิ่นก็ยังได้บูรณะอุโบสถและก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อมาในสมัยของท่านพระครูประโชติธรรมานุยุตท่านหลวงพ่อชาลี เพิ่นได้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพิ่นเห็นว่าองค์พระมหาธาตุทรุดโทรมชำรุดพังลงมาเพิ่นก็จังได้ชักชวนญาติโยมชาวบ้าน ซอยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่จนสำเร็จเป็นองค์พระมหาธาตุที่โดดเด่นสง่างามจนเท่าซุมื้อและก็เป็นศักดิ์เป็นศรีของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรจนถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านพระปรัตนรินทร์สุภัทโทซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นเพิ่นก็ได้มีการพัฒนาทั้งด้านวัตถุและก็ด้านจิตใจประชาชน มีการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างอุโบสถสร้างกุฏิสร้างหอสมุดก็ได้จัดตั้งโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ตั้งมูลนิธิวัดกลางอุดมเวทขึ้น เพื่อเป็นการสงเคราะห์ช่วยเหลือสังคม ล่วงถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านพระครูอดุลจันทคุณ หรือหลวงพ่อประดิษฐ์จันทโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี่แหละครับเพิ่นก็ได้เข้ามาบริหารวัดบริหารว่าพัฒนางานด้านต่างๆมากมายอย่างต่อเนื่องเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของอดีตท่านเจ้าอาวาส อีกทั้งยังได้ก่อตั้งสมาคมจันทคุณแสนธรรมการกุศล หรือว่าหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเวทนะครับเพื่อซอยเหลือและก็สงเคราะห์ผู้ประสบภัยตลอดจนทั้งมีการตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ของชุมชนวัดกลางอุดมเวทขึ้นซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อให้คนในชุมชนได้ศึกษาหาความรู้ นอกจากวัดกลางอุดมเวทสิมีองค์พระมหาธาตุที่สำคัญแล้วก็ยังมีปูชนียวัตถุ วัตถุโบราณวัตถุเก่าแก่ที่สำคัญอีกมากมายครับบ่ว่าสิเป็นองค์สถูปที่มีอายุ และก็มีความเก่าแก่เป็นอันมาก คาดกันว่าคงสิมีการก่อสร้างขึ้นในสมัยเดียวกันกับองค์พระมหาธาตุ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ชาวพนมไพรเอิ่นว่าพระเจ้าใหญ่ แล้วก็มีรูปหล่อของท่านพระครูกิติมศักดิ์หรือพระครูเมา แล้วก็รูปหล่อของท่านพระครูประโชติธรรมานุยุต หรือหลวงพ่อชาลี รูปหล่อพระครูสุพัฒน์อุดมเวช หลวงพ่อนรินทร์สุภัทโท ซึ่งทั้งสามท่านสามองค์ถือเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่มีคุณูปการต่อวัดกลางอุดมเวทต่อพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนี่เป็นอย่างมากนำพาความเจริญรุ่งเรืองในชุมชนเกิดขึ้นหลายๆด้านอีกทั้งยังเป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนลูกๆหลานๆชาวอำเภอพนมไพรและก็พี่น้องชาวอีสานเฮาทั่วๆไป นะครับ อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาขององค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ตั้งแต่เพิ่นได้มี การริเริ่มสร้างจนกระทั่งสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ดูแลมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมศรัทธาของพี่ของน้องในเขตอำเภอพนมไพรตลอดจนพี่น้องใกล้ๆล่ะครับ คันเอ่ยถึง อำเภอพนมไพรแล้วก็สินึกถึงพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ และก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้องชาวอีสานเฮากะสิคุ้นหูบางคนบางท่านก็เคยเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาขอพรที่องค์พระมหาธาตุและก็ได้รับผลสำเร็จไปมากมาย พี่น้องท่านผู้ชม ได้รับเบิ่งรับชมแล้วอยากมากราบมาไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของกับครอบครัวก็มาได้ครับสำหรับองค์พระมหาธาตุก็ตั้งอยู่ใน บริเวณวัดกลางอุดมเวทนะครับบ่ไกลครับพอมาถึงอำเภอพนมไพรมีเส้นทางแยกนะครับตรงหน้าที่ว่าการอำเภอ เลี้ยวซ้ายไปพอถึงตลาดก็เลี้ยวขวาไปถึงสี่แยกก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปทางด้านตะวันออกก็ประมาณจัก บ่กี่ร้อยเมตรครับ ก็สิถึงวัดกลางอุดมเวทพี่น้องผ่านไปก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกราบไหว้ขอพรกับองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ได้นำเรื่องเล่าวความเป็นไปเป็นมามาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาละครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์ซอยกดติดตามเป็นแรงอกแรงใจนะครับในการบันทึกเรื่องเล่าวของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube ลาพี่ลาน้องพบพ้อกันใหม่โชคดีมีสุขทุกท่านครับ